สำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ที่ร้านอาหารไก่ใต้น้ำนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ฝากเชิญชวนนะคะในการร่วมทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันที่ 13 ตุลาคมนี้จะตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งระบุว่าแต่ละปีทางร้านอาหารไก่ใต้น้ำจะมีการทำบุญตักบาตรรวมทั้งแจกข้าวสารสำหรับผู้ที่เดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งปีนี้นะคะจะมีการแจกข้าวสารจำนวน 5 ตัน เริ่มแจกตั้งแต่เวลา 11:30 น.บริเวณหน้าร้านอาหารไก่ใต้น้ำค่ะ บนถนนสาครมงคล 2 ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ จึงขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันทำบุญตักบาตรหรือจะไปรอรับข้าวสารนะคะที่ทางร้านจัดเตรียมให้ในวันและก็เวลาดังกล่าวค่ะ สำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ที่ร้านอาหารไก่ใต้น้ำนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ฝากเชิญชวนนะคะในการร่วมทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันที่ 13 ตุลาคมนี้จะตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งระบุว่าแต่ละปีทางร้านอาหารไก่ใต้น้ำจะมีการทำบุญตักบาตรรวมทั้งแจกข้าวสารสำหรับผู้ที่เดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งปีนี้นะคะจะมีการแจกข้าวสารจำนวน 5 ตัน เริ่มแจกตั้งแต่เวลา 11:30 น.บริเวณหน้าร้านอาหารไก่ใต้น้ำค่ะ บนถนนสาครมงคล 2 ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ จึงขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันทำบุญตักบาตรหรือจะไปรอรับข้าวสารนะคะที่ทางร้านจัดเตรียมให้ในวันและก็เวลาดังกล่าวค่ะ